สำหรับเรื่องราวของบอดี้การ์ดรูปร่างกำยำตัวใหญ่อย่างกระยักษ์คนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นภาพของเขาถ้าใครสักคนหนึ่งจะวิ่งลงไปหาเมสซี่ก็จะมีตัวของบอดี้การ์ดคนนี้แหละครับวิ่งปรีเข้าไปขวางทางแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้นั่นคือชูเอโก้เนี่ยบอดี้การ์ดหัวใจมวยไทยแล้วก็ว่ากันว่าเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนป้ายยาให้กับเมสซี่ผู้พาเมสซี่มารู้จักกับรถถังจิตเมืองนนท์ Main Point วันนี้ครับพามารู้จักกับยาซีนชูเอโก้นะครับบอดี้การ์ดหัวใจมวยไทย ผู้พาเมสซี่มารู้จักกับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าถ้าเรามองไปถึงซูเปอร์สตาร์ในเรื่องของมวยไทยยุคปัจจุบันนี้รถถังคือเบอร์ต้นๆครับและไม่เฉพาะเพียงแค่ในเมืองไทยนะครับรถถังไปโด่งดังในทั่วโลกครับโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวของยาซินชูเอโก้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแฟนคลับของรถถัง เพียงแต่ว่าอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งของเขาคือเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเลโอเนลเมสซี่นะครับซึ่งล่าสุดครับรถถังก็ได้โพสต์รูปเป็นเสื้อของอินเตอร์ไมอามี่หมายเลข 10 เมสซี่มีลายเซ็นครบพร้อมกับชื่อของรถถังด้วยเป็นแบบการลงนามแล้วก็ส่งมาถึงมือของรถถังโดยตรงเลยนะครับเรียกได้ว่าเสื้อตัวนี้ครับมีมูลค่าทางจิตใจมหาศาลมากๆซึ่งคนที่เป็นตัวเชื่อมเนี่ยก็คือยาซินชูเอโกคนนี้แหละครับสำหรับเรื่องราวของบอดี้การ์ดรูปร่างกำยำตัวใหญ่อย่างกระยักษ์คนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นภาพของเขาคลิปของเขาซึ่งกลายเป็นไวรัลหลายๆ ครั้งถ้าใครสักคนหนึ่งจะวิ่งลงไปหาเมสซี่ก็จะมีตัวของบอดี้การ์ดคนนี้แหละครับนั่นคือชูเอโก้เนี่ยวิ่งปรีเข้าไปขวางทางแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ติดตามเมสซี่ทุกฝีก้าวแม้กระทั่งเกมการแข่งขันครับข้างสนามเนี่ยพื้นที่เทคนิคตัวของชูเอโก้ก็ได้รับอนุญาตจากทางอินเตอร์ไมอามี่ครับให้ประจำการอยู่ตรงนั้นเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้วิ่งชาร์จได้อย่างทันท่วงทีซึ่งทำให้ตัวเขานั้นโด่งดังไปพร้อมๆกับทุกครั้งที่เราได้เห็นเมสซี่นั้นปรากฏกายออกมามีหลายสื่อนะครับที่พยายามตามล่าหาบทสัมภาษณ์ของเขาหรือพยายามติดต่อเพื่อพูดคุยกับทางชูเอโก้แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างโดนปัดตกหมดเลยครับทั้งตัวของเขาเองรวมถึงสโมสรอินเตอร์ไมอามี่เพราะเขาต้องการพื้นที่ในการทำงานของเขาเนี่ยอยู่ในเงามืดๆเท่านั้นครับและไม่ได้ต้องการอยู่ในท่ามกลางแสงสปอตไลท์หน้าที่ของเขาคือแค่ปกป้องเมสซี่แต่ถ้าเรามองไปที่ปูมหลังครับมันก็มีหลากหลายข้อมูลครับอย่างเช่นเคยมีการเปิดเผยว่าชูเอโก้เนี่ยอดีตเคยเป็นนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เคยไปประจำการที่อิรักรวมถึงอัฟกานิสถานด้วยแต่ว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับส่วนเรื่องของการทำงานกับเมสซี่จริงๆเคยทำงานกับเมสซี่มาก่อนตั้งแต่สมัยอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแล้วก็หนึ่งในเงื่อนไขที่เมสซี่จะย้ายมาอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ก็คือการต้องมีชูเอโก้เนี่ยแหละครับเป็นบอดี้การ์ดข้างกายซึ่งเดวิดเบคแฮมในฐานะเจ้าของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่เปิดไฟเขียวเลยครับบทบาทของเขานั้นครอบคลุมมากกว่าการรักษาความปลอดภัยธรรมดานะครับเพราะเจ้าตัวนั้นตามติดเมสซี่ไปทุกสถานที่ครับไม่ว่าจะเป็นในห้องแต่งตัวสนามแข่งขันทุกเกมและจากบทบาทดังกล่าวนะครับทำให้หลายคนเริ่มรู้จักตัวเขากลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลและถ้าเราล้วงลึกเข้าไปอีกนะครับอีกหนึ่งชุดข้อมูลที่ ทำให้เราทราบถึงสะพานเชื่อมระหว่างตัวเขากับรถถัง ก็คือชูเอโก้เนี่ยเป็นคนที่หลงไหลในศิลปะการต่อสู้อย่างมาก และหนึ่งในนั้นคือมวยไทยครับ ถึงขั้นว่าเขาเคยมาฝึกซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยยิมที่ภูเก็ตครับ ค่ายนี้เนี่ยถ้าเราพูดกันตรงๆก็คือเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ ถ้าหากจะมีชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งสักคนหนึ่งอยากจะมาฝึกซ้อมมวยไทยอย่างจริงจัง ต้องไปที่ไทเกอร์มวยไทยยิมครับ แล้วชูเอโก้เนี่ยฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นมากๆครับ ถึงขั้นว่าได้รับโอกาสขึ้นชกบนเวทีมวยไทยอาชีพด้วยซ้ำครับ นั่นคือเวทีราไวบ็อกซิ่งสเตเดียมในช่วงปี 2020 ถึงปี 2022 ที่สำคัญนอกจากจะเป็นการ์ดให้กับเมสซี่แล้ว อีกหนึ่งความหลงใหลของเขาก็คือมวยไทย และถ้ายุคนี้อย่างที่บอกครับ รถถังจิตเมืองนนท์คือเบอร์ต้นๆของโลกชูเอโก้ถือว่าเป็น FC เลยครับ เป็นแฟนคลับของรถถังนิยมชมชอบอย่างมาก แล้วก็ว่ากันว่าเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนป้ายยาให้กับเมสซี่ได้ลองติดตามมวยไทยดูบ้าง ได้ดูการชกของรถถังบ้าง จนทำให้เมสซี่นั้นหลงไหลในลีลาการชกของนักมวยไทยรายนี้ครับและได้ติดตามรถถังเช่นกัน นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมรถถังถึงได้เสื้อของเมสซี่มา เพราะมีชูเอโก้เนี่ยแหละครับเป็นตัวเชื่อมเป็นสะพานเชื่อม นั่นหมายความว่าเราได้เห็นซอฟต์พาวเวอร์ของมวยไทยของเรานะครับในการพาศิลปะการต่อสู้ของเราเนี่ยไปถึงแชมป์โลกอย่างเลโอเนลเมสซี่ซึ่งแคปชั่นในการโพสต์ในอินสตาแกรมของรถถังเนี่ยนะครับบอกว่าผมเป็นเด็กธรรมดาที่ไม่คิดว่าจะได้สิ่งนี้จากเมสซี่ผมหวังว่าคุณจะชอบการต่อสู้ของผมแล้วสักวันหนึ่งเราคงได้เจอกันและขอบคุณพี่ชายหมายถึงชูเอโก้นะครับขอบคุณพี่ชายที่ช่วยเหลือด้วยครับเป็นแคปชั่นแบบง่ายๆครับแต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและที่สำคัญครับในอนาคตอันใกล้เชื่อเหลือเกินครับความฝันของรถถังจะเป็นจริงแน่ๆนั่นคือการได้เจอกับเลโอเนลเมสซี่แบบตัวเป็นๆจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เร็วช้าขนาดไหนแต่มั่นใจได้เลยว่าจะเป็นอีกหนึ่ง Impact ครับที่มวยไทยของเราครับถูกส่งต่อไปถึงนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์อย่างเลโอเนลเมสซี่ครับและนี่คือ Main Point ของเราในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามทุกช่องทางของ Main Stand Thailand ครับ